ร้อยแล้วค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์ทรงฤทธิ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์
ครับอรุณสวัสดิ์ครับคุณวีรวรรณคุณมุจลินและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ
ค่ะเป็นขวัญใจของยุงหรือเปล่าคะ
เมื่อคืน
เป็นอะไรนะ
ถูกยุงกัดไหมเนี่ย
อ๋อ เอ่อกำจัดก่อน
นี่ไงเขาเรียกว่า
แหมจำจัดก่อนเลยตบมาเลยเหรอคะเนี่ย
เขาเรียกว่าการ
ก่อนที่มันจะกัด
เออ
ดำเนินมาตรการเชิงรุก
คือ คือคือเลือดเอ๊ะมันเกี่ยวกับกรุ๊ปเลือดด้วยนะ
เออ อ๋อเหรอคะเออใช่ใช่เขาว่าเออ
ใช่ ถ้า เลือดกรุ๊ปโอเนี่ยยุงจะชอบเป็นพิเศษ
เอาจริงดิดิฉันอันนี้ขอค้านนะ ดิฉันนะกรุ๊ปโอนะแต่สามีนะกรุ๊ปเอนะแต่ป้ายุงเนี่ยชอบกัดกรุ๊ปเอ
เออ ทาทาโลชั่นหรือเปล่าครับ
ดิฉันก็กรุ๊ป A
อะไรนะคะ
ทาโลชั่นกันยุงไว้หรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่ได้ทาเลยอะค่ะไม่ชอบเลยเพราะมันเหนียวเหนอะหนะไม่ชอบ
แม้กระทั่ง
ยุงไม่กัดเท่าไหร่เลย
แม้กระทั่งยุงยังไม่กล้ากัดนะคะ
อ่า
คุณแป๊กก็จะกรุ๊ป O
กรุ๊ปคุณกรุ๊ปโอไหม
ก็
กรุ๊ป A ค่ะ
อาจ
อ๋อคุณกรุ๊ปเอโอ้ใช่กรุ๊ปเอเนี่ยยุงชอบกัดนะอ่าค่ะ
อ่า กรุ๊ปกรุ๊ปโอนะฮะเวลาสังเกตสมัยเรียนนั่งนั่งด้วยกันกับเพื่อน นะครับอ่ะคุยกันทำกิจกรรมทำอะไรพวกเนี้ยอ่ะทำไมยุงมันมาลุมแต่เรา
ไออาจารย์ทรงฤทธิ์กรุ๊ปโอเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้งั้นก็เราก็กรุ๊ปเดียวกันเนี่ยนะคะแต่เขาบอกกรุ๊ปโอนี่นะแหมเป็นคนที่มีจิตใจแหมเดี๋ยวพูดอย่างนี้คุณผู้ฟังอย่าเข้าใจผิดนะเขาพูดมาจากข้อมูลบอกว่าพระกรุ๊ปโอเนี่ยเป็นให้กรุ๊ปอื่นๆได้แต่ตัวเองเนี่ยถ้าเป็นอะไรขึ้นมาก็รับได้แค่กรุ๊ปโอกรุ๊ปเดียวไม่สามารถจะรับเลือดกรุ๊ปอื่นได้อะนะคะเขาก็เลยพูดไปถึงเรื่องว่ามีจิตใจเมตตาเลย
อ่า
<laughs> โอบอ้อมอารีค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็ ก็ถ้าเป็นกรุ๊ปเลือดนะฮะให้คนอื่นได้แต่รับคนอื่นไม่ได้
ไม่ได้ใช่ค่ะอืม
ก็ก็แค่นั้นนะครับ
แต่ทีนี้มันไม่ใช่กรุ๊ปและเลือดนะเพราะว่าเมื่อกี้ตามที่นักวิทยาศาสตร์เขาวิจัยมาก็คือมาบอกว่าแต่ละคนมีร่างกายมันจะผลิตสารที่มันเป็นกลิ่นมาแล้วยุงมันจะชอบกลิ่นนะตามมาติดๆอะไรแบบนั้นค่ะอืม
เออหรอกฮะคือยุงเขาจะไม่ชอบกลิ่นหอม
อืม
ผมก็ก็เลยต้องถามว่าทาโลชั่นหรือแต่งตัวมีน้ำหอมน้ำหอมหรือเปล่า
เออ
นะครับก็ ก็ประมาณนั้นนะครับ
อืมแสดงว่ายุงชอบอะไรที่กลิ่นตัวอย่างนั้นเหรอคะอาจารย์หรือเปล่าหรือไม่ใช่
แต่ อ่า อุณหภูมิร่างกายด้วยนะครับ
อืมอืมอืม
อ่าดิฉันเป็นคนตัวร้อน
เออนั่นแหละลุมเลยแหละ
อืม ตัว
คือตัวตัวร้อนตัวร้อนแบบตัวร้อนเผาเลยค่ะ
โอ้แสดงว่า
อ่าอุณ นะอุณหภูมิร่างกายสำคัญที่สุดนะเขา
อืม
เขาก็ไปตามอุณหภูมิร่างกายของคน
ค่ะ เอออันนั้นนะอันนี้สำคัญค่ะใช่ค่ะอืม
นะ ส่วนเลือดกรุ๊ปไหนก็เป็นคนดีได้หมดแหละครับมันอยู่ที่
ใช่ค่ะ
กระบวนการเขาเรียกว่ากล่อมเกลาทางสังคม
ใช่ไม่ใช่กล่อมเกลาแล้วก็บางทีก็ใช่อาจารย์พูดถูกนะ Family ก็สำคัญนะกล่อมเอ่อครอบครัวอ่า
อ่านั่นแหละก็คือก็เป็นส่วนหนึ่งในสิ่งที่เขาเรียกว่าการกล่อมเกลาทางสังคมนะฮะ
เออ อ่า
อ่าภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า socialization
อ่าฮะ อืม
นะก็คือเห็นอะไรก็ risation อะไรต่างๆเนี่ยนะก็คือมันจะหมายถึง
อืม socialization เข้าสังคมได้ด้วยอ่า
นะทุกอย่างมันจะเป็นกระบวนการของมันนะฮะ
ค่ะ
ก็ เอ่อก็เหมือนการฟอกเงินเนี่ยนะครับ
ฟอกเงินเลยแหละใช่บ้านเรานี่เอออย่างที่เป็นข่าวเกลียวกราวมาพักนี้
มัน มันมันอยู่กับอำนาจจริงๆนะฮะมันอยู่กับอำนาจจริงๆและที่สำคัญก็คือ
อือฮึ
ปีหนึ่งปีหนึ่งในใน ในโลกมนุษย์เราเนี่ย การฟอกเงินปีหนึ่งต้องถือว่ามหาศาลมาก
อือฮึ
นะครับ ที่ต้องฟอกก็หมายความว่าเงินเหล่านั้นมันเป็นเงินที่ผิดกฎหมาย นะฮะเป็นเงินที่ได้มาโดยไม่ถูกต้อง ตามกฎหมาย ส่วนเงินนั้นเนี่ยใช้ได้ตามกฎหมายนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้าอยากจะรู้ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับ อย่าเอาไปซ่อนไว้ที่บ้านนะเอามาโชว์ที่หน้าบ้านเนี่ยบ้านนี้มีเงินกี่นั่น
เออ
<laughs> นะครับ ผมยังจำได้นะเคสประเทศไทยนะเพิ่งเพิ่งลาวส่งกลับมาให้หนึ่งคน นะครับเมื่อเมื่อสองสามเดือนที่แล้วนะครับ จำได้ไหมฮะคดีที่ไปปล้นบ้านอดีตปลัดกระทรวงคนหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ค่ะจำได้ค่ะ
ไปปล้นบ้านนะครับแล้วโจรปล้นเนี่ยออกมาชูสองนิ้ว
ใช่แล้วก็ ได้เงินมาเยอะเลยเป็นเงินสดยังไม่คาดคิดมาก่อนอืม
อ่านั่นแหละนะครับโจรที่ไปปล้นเนี่ยปล้นเสร็จแล้วออกมาชูสองนิ้วนะฮะถูกจับ นะครับแล้วก็แสดงความอ่าทั้งทั้ง ทั้งดีใจแล้วก็ผิดหวัง อ่าดีใจเนี่ยก็คือปล้นสำเร็จ นะครับที่ผิดหวังเนี่ยก็ ก็มันน้อยกว่าคาดคิดว่ามันน่าจะเยอะกว่านั้น
อ๋อ
<laughs> นะครับที่สำคัญก็คือว่าปลัดกระทรวงคนนั้นทำไมเอาเงินเยอะแยะไปไว้ที่บ้าน
เออ
ใช่ไหมฮะเขามีธนาคารไม่ไม่ไม่ไปซื้อหุ้นล่ะ
เออค่ะ
ไม่ซื้อทองคำนะหรือไม่ซื้อบ้านไว้เยอะแยะมากมายนะครับ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า มันเป็นเงินที่ได้มาโดยไม่สุจริต
ถ้าไปฝากธนาคารก็แกะได้แกะรอยได้เออ
นะครับ นั่นแหละส่วนไอ้โจรที่ไปปล้นเขาเนี่ย คือไม่ได้ไม่ได้หวังในทรัพย์นะครับ
อืม
แต่ว่ามีคู่กรณีกันที่เหนือกว่านั้น นะครับที่บอกว่าเฮ้ไปปล้นบ้านในนี้เพราะว่าเชื่อว่าคู่กรณีของฉันเนี่ยเอาเงินให้คนนี้เอาไปซ่อนไว้
เออ อ๋อฮะก็เลย
เพื่อที่จะเปิดโปงว่าไอ้คนนี้เอาเงินเยอะแยะมาจากไหน
อืม อือฮึ
นะครับแล้วก็มันก็จะได้เป็นข่าวแล้วก็จะได้สืบไปหาต้นตอคนที่ใหญ่กว่านั้นนะครับ
อืม
นี่คือนักการเมืองไทย
นี่แหละ อืม
นะเขาก็เลยเรียกว่า ไก่เห็นเป็นตีนงูงูเห็นนมไก่
ไก่กูเห็นนมไก่อ๋อ
นะไม่อยากจะใช้คำว่าฝนตก
อ๋อค่ะ
ฝนตกขี้หมูไหล
นะฮะ
<chuckles> คนอะไรจุดๆมาเจอกันอืม
ไม่ไม่อยากใช้คำนั้น นะครับเออก็ก็คุยเออก็คิดต่อเองนะครับ
เติมคำในช่องว่างนะ
เออ นั่นแหละก็ว่ากันไปนะครับนี่นี่คือประโยชน์ของคนที่เรียนภาษาไทยเยอะอยู่ครับพอพูดอะไรก็ต่อได้เลย
ตอบได้
นะฮะ มันจะมีสถาบันหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า Basel Institute of Governance
อือหือ
นะครับสถาบันนี้เนี่ยจะเป็นสถาบันอยู่ในยุโรปนะครับแล้วก็ เขาจะคอยตรวจสอบ
อืม
นะตรวจสอบการฟอกเงินทั่วโลก
เคยได้ยินชื่อค่ะอาจารย์อืม อือหือ
นะฮะ มันก็เลยมีดัชนีการฟอกเงินเกิดขึ้น นะฮะในในห้วง
ค่ะ
ในห้วงตั้งแต่เริ่ม เศรษฐกิจเปิดมากขึ้นก็คือหลังสงครามเย็นสิ้นสุดลงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ได้มีการไปเจาะก็ปรากฏว่าถ้าถ้าเรียงประเทศที่ ที่ฟอกเงินง่ายที่สุดในโลกแต่แต่แต่ไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเงินนะครับ
ค่ะ
คือฟอกง่ายที่สุดก็คืออันดับหนึ่งของโลกเนี่ยคืออัฟกานิสถาน
อืมอ่ะ
แล้วอัฟกานิสถานมีอะไรล่ะฮะ มีฝิ่น ทั้งประเทศเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่คุมการปลูกฝิ่นที่ใหญ่และแก๊งที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือตาลิบัน
อือหืออืม
รัฐบาลตาลิบันเป็นใคร นะเป็นรัฐบาลผู้ปกครองของอัฟกานิสถาน
อืม
ก่อนตาลิบันมาเนี่ยใครดู อัฟกานิสถานอยู่ อ่านั่นแหละคิดต่อนะครับ
ค่ะ
อ่านี่คืออันดับหนึ่งของโลกนะฮะถัดมานี่คือเฮติ
อืมเฮติอันดับสองค่ะอืม
อันดับสอง อ่าชโยอาเซียนมาอันดับสามฮะ
อ่า
มา
<laughs> ไม่ใช่โยละค่ะ
ก็ยัง ก็ยัง top three นะคะ
<laughs> ดีใจฮะดีใจเพราะว่าถ้าอันดับสามก็ได้เหรียญทองแดง
เออ <laughs>
<laughs> ได้แข่งกีฬานะครับอันดับสามนี่คือพม่าครับ
เออ ค่ะ
อันดับสี่นี่ลาว
อืม
อันดับห้าก็โมเซมบิกนะฮะก็เคแมนนะไล่มาเลยนะฮะเซราลีโอนนะฮะเซเนกัล
อืม อืมเซียร่าเลโอนอ่าฮะ
เคนยา เยเมนนะฮะ อันนี้ถือว่าเรียง top สิบ เห็นไหมฮะ top สิบเนี่ยมีอาเซียนอยู่สองประเทศ
ค่ะ มีเมียนมากับลาวอืม
แล้ว ทั้งสองประเทศเนี่ยทั้งลาวทั้งพม่าเนี่ยล้วนแล้วแต่มีคาสิโน
อืมค่ะ
อ่าเอ๊ะแล้วไม่แปลกใจเหรอแล้วกัมพูชาหายไปไหน
อืม
อ่า กัมพูชาในห้วงเวลาที่เขาจัดอันดับเนี่ย เศรษฐกิจยังไม่อยู่คงที่นะครับยังสู้กันคุกฝุ่นกันอยู่ในทางการเมือง นะครับแต่ก็มาทีหลังเนี่ยแซงเร็วเหมือนกันนะครับมาทีหลังแซงเร็วก็ก็คือเวลาเขาจัดอันดับถ้าถ้าเฉพาะในอาเซียนเนี่ยนะฮะ หนึ่งพม่า นี่นี่คือเรียงลำดับที่ฟอกง่ายที่สุดนะฮะ พม่าลาวมาที่หลังกัมพูชาแซงคนอื่นขึ้นมาเลย นะฮะแซงเวียดนามขึ้นมาสมัยก่อนเนี่ยที่เวียดนามเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเวียดนามเนี่ย คือปลายทางของขบวนการค้าหนีภาษี
ค่ะ
อืม
ที่ใหญ่มาก
ค่ะ
นะครับ ที่ต้องหนีภาษีเพราะอะไรฮะก็เพราะว่า ผู้ยิ่งใหญ่แห่งโลกัน
อืม
ไปปิดกั้นเขาไม่ให้เขาทำการค้ากับประเทศอื่น ที่เขาเรียกว่า embargo
ค่ะ
ยี่สิบปีนะฮะหนึ่งเก้าเจ็ดห้า จนถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า
อืม
นะครับคนที่ไปปลดล็อกเนี่ยอันนี้ให้จำได้ไหมฮะบิลคลินตัน
จำได้ค่ะ อืม
บิลคลินตันหัวแดงมาเลยนะฮะไปนั่งซดกาแฟนะ
เออ นั่งซดกาแฟใช่ค่ะเออ
โอ้ยดูเท่มากนะฮะตอนนั้นนะเวลาบิลคลินตัน เวลาเขาเสียงเขาจะแหบๆหน่อย
อ่าใช่ค่ะเออ
เวลาเขาพูดนะฮะแต่ว่าจะเปล่งเสียงดังๆแรงๆนะครับ
ไปกินเฝอด้วยอ่าฮะ
ก็ มาแต่ทุกวันนี้เวียดนามก็ยังเป็นอันดับสามในอาเซียนนะฮะ
อ๋อฮะ
ที่ถ้าเวลาเขาจัดลำดับเนี่ยเขาเขาจะมีมีตัวเลขกำกับก็คือถ้าคะแนนเต็มสิบเนี่ยหมายความว่า ไม่ได้เก่งสุดนะครับก็คือว่าฟอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะอืม
มาเถอะ คุณจะมาจากแดนไหนถิ่นไหนถ้าถ้าคะแนนเต็มสิบเนี่ยเอามาเลยนะครับ สูงสุดอัฟกานิสถานเนี่ยก็คือได้คะแนนเกินแปด
ค่ะ
นะครับ เฮติก็เกินแปดเหมือนกันนะครับพม่านี่เกือบแปด
อืม อืม
นะครับ ลาวก็เกือบแปดกัมพูชาก็เกือบแปดเวียดนามก็เกือบแปด นะครับประเทศไทยเราเนี่ยโอ้เราอยู่ที่หกคะแนนนิดๆเต็มสิบนะครับ
อืม แต่ก็ไม่ติดอันดับสิบใช่ไหมไม่ top สิบเนาะ
ไม่ top สิบของโลกแต่ว่า top five ของอาเซียน
เก่งในถิ่น เก่งในถิ่นเรา
ค่ะ
เฮ้ย
แหม top five ของอาเซียนอาเซียนมีสิบประเทศตอนนี้เรา
เนี่ยถ้าถ้าบอกอย่างนี้
top five อยู่กลางๆเหรอคะ
ใช่ อย่างนี้เสียใจดีไหมเนี่ย
เออดีใจหรือจะเสียใจดีเนี่ยอืม
เราต้องเป็นที่หนึ่งที่อยู่อาเซียนเราต้องเป็นที่หนึ่ง
อ่า
นะครับก็ก็จะประมาณนั้นแต่ทีนี้อ่าเมื่อเมื่อโลกเป็นอย่างนี้นะครับ ทำไม ผมไปสืบมาว่าเอ๊ะทำไมเงินปอนด์เนี่ยไม่เข้าไปร่วมในยูโร
เออใช่ค่ะ
นะครับเหตุผลลึกๆก็คือหนึ่งละก็คือไม่ไม่อยากเสี่ยงเงินตรากับใคร นะครับยังต้องการมีความเป็นเอกเทศในเรื่องของเงินในความศักดิ์สิทธิ์ของเงิน
ค่ะ
พาว
ค่ะ
เราเราอ่านว่าปอนด์
ปอนด์ใช่ค่ะขออันบะพาวอาจารย์คะเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวมาตามว่าทำไมเงินปอนด์ถึงไม่ได้เข้ามายุ่งด้วยสักครู่เดียวค่ะ
เขาเขาอ่านว่าพาว อ่าเชิญครับเชิญครับ เชิญครับ
สนับสนุนโดย เอเปก สองพันยี่สิบสอง Thailand เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์ เชื่อมโยงกันสู่สมดุล
เอเปค สองพันยี่สิบสอง Thailand มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีในการเปิดบ้านการประชุมครั้งสำคัญ รับผู้นำจาก ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจภายใต้หัวข้อครั้งสำคัญ เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์ เชื่อมโยงกันสู่สมดุล Open Connect Balance เพื่อมุ่งสู่การเปิดกว้างทางการค้าเสรี เชื่อมโยงในทุกมิติ และสร้างสมดุลรอบด้าน สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติม เอเปค สองพันยี่สิบสอง ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ทลายทุกข้อจำกัด ฟังชัดทุกเรื่อง เปิด สาม ช่องทางในการรับฟัง ทางเว็บไซต์ news หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ดอท mcot ดอท เน็ต แอปพลิเคชัน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า และ Facebook Live MCOT News เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า เปิดใจ เปิดโลก รับฟังข่าวทั้ง on air และออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์ม ที่นี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ร่วมคุยข่าวผ่านทาง สี่หกแปด สามเก้าเก้าเก้า และ Official Line at MCOTNews.
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN
ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Good Morning ASEAN คุณฟังอยู่กับอาจารย์ทรงฤทธิ์โพนเงิน คุณมุจรินทร์เพชรรุ่ง ดิฉันวีรวรรณวรรุตแล้วก็คุณฟังที่ติดตามรายการของเราอย่างเหนียวแน่นขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทักทายเราด้วยขอบคุณค่ะ อาจารย์ทรงฤทธิ์อ้าวเงินปอนด์ทำไมไม่เข้าไปเกี่ยวนะอืม
ครับ <laughs> คือที่ไม่เข้าไปก็เพราะว่าถ้าอังกฤษนี่ไม่ติดท็อป สิบ ของโลกนะฮะในเรื่องของการฟอกเงิน
อืม ค่ะ
แต่เป็นประเทศที่มีเม็ดเงินฟอกมากที่สุด
โอ้อืม
นะครับเห็นข่าวในประเทศไทยไหมขนาดอยู่ปปชยังไปซื้ออะไรไว้ที่ลอนดอน
อืม
นะครับเป็นระดับบิ๊กในปปชบ้านเรา
ค่ะค่ะ
ควรภูมิใจไหม <laughs> ปปชเนี่ยคือต้องไปจับคนขี้โกงใช่ไหม
โอ้ ใช่ไปซื้อบ้านซื้อช่องอยู่ในอังกฤษเนาะอ๋อบ้านหรูหราอืม
อ่าเห็นไหมฮะเนี่ยข่าวล่าสุดลองไปเปิดดูนะครับ
ค่ะ
อ่าจริงๆเนี่ยเนี่ยของเหล่านี้มันมันซุกกันมันก็อยู่ที่ว่าเอ๊ะอยู่มาตั้งนานนะทำไมเพิ่งมาตรวจ
เพิ่งจะมาเจอเจออ่าค่ะ
จริงไหมจริงไหมฮะทำไมร่ำรวยผิดปกติคือคือผมดูในในบัญชี
อืม
list ของเงินแต่ละอันเนี่ยคือถ้าถ้าตรวจที่มาที่ไปไม่ได้ก็คือก็ต้องเอาไปซ่อน
อืม
ฮะ แล้วไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับร่ำรวยผิดปกติขึ้นมาหลังจากที่รับตำแหน่ง นะครับขึ้นมาเป็นหกร้อยกว่าล้านบาทอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม ค่ะ
เอ๊ะมันเงินอันนี้มันมาจากไหนล่ะปปชเงินเดือนเท่าไหร่นะแสนกว่าบาท แสนกว่าบาทแต่มีเงินโผล่อย่างนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ
จริงๆถ้าคนเหล่านี้
ไอ้เรื่อง
ค่ะถ้าคนเหล่านี้เขาคิดเป็นเนี่ยน่าจะเอาเงินเนี่ยนะก็บริจาคไปเลยสาธารณกุศลโรงพยาบาลนะช่วยเด็กยากจนอะไรอย่างนี้เนอะเขาไม่ทำกันเนาะ
นะฮะเชิญครับ มันมันจะยึดกลับคืนมาได้ไหมล่ะครับ ก็เพราะว่าเงินส่วนใหญ่มันไปอยู่ที่อังกฤษแล้วเรียบร้อย
อ๋อก็นี่อ่ะอืม
นะครับ ในโลกนี้นะฮะเขาประเมินกันนะ จี ดี พี โลกนะฮะโดยประมาณก็ประมาณ
อืม
เก้าสิบสามล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์
อืม
ครับ แล้วเงินฟอกนะฮะเงินฟอกเนี่ยคิดเป็นเกือบ
ล้านล้านเลยนะอืม
สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินก้อนนี้ทั้งโลก
อืม
นะครับอ่าผมผมคิดเป็นตัวเลขกลมๆให้เลยก็ได้ก็ประมาณสามล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
เยอะนะ ค่ะ โอ้โห คูณไปสิคะเงินไทย
ล้านล้านสองครั้งนะครับไม่ไม่ใช่ล้านครั้งเดียว
อ่าเป็น trillion นะไม่ใช่ billion นะอ่า trillion อืม
นะ trillion นะครับ อ่าสามล้านล้านนะฮะไม่ใช่บาทนะฮะดอลลาร์
อืม
นะครับอ่างบงบประมาณประเทศไทยคือสามล้านล้านบาท กว่าๆแต่เงินฟอกทั่วโลกเนี่ยสามล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์
อืม
แล้วลองนึกดูนะครับว่าในอาเซียนเนี่ย มีอยู่ประเทศเดียวที่ไม่อยู่ใน list ของการฟอกเงิน นะครับคือบรูไน
อืม
เพราะว่าพระองค์ไม่จำเป็นต้องเอาไปฟอกที่ไหน
ค่ะ
ครับว่าเพราะเป็นของพระองค์หมดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
คือจะได้มายังไงก็เงินของฉันฉันก็อยู่ตรงนี้แหละ
แล้วก็พระองค์ก็ติดอันดับเนาะรวยที่สุดในโลกอืม
อ่าแน่นอนฮะก็ก็ไม่จำเป็นก็ว่าประเทศนั้นเป็นของพระองค์อยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือยังเป็น absolute monarchy นะครับ
ใช่ค่ะ
นะถ้าจะพูดภาษาดั้งเดิมของเราก็คือสมบูรณาญาสิทธิราช
ค่ะ
นะครับ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคือผมชอบคำหนึ่งในภาษาลาวนะ ภาษาลาวจะเรียกชื่อเรียกขนานนามคิงเนี่ยนะครับว่า
อืม
หรือ absolute monarchy เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เจ้ามหาชีวิต
อ๋อ
อืมอันนี้ชัดเจนเลยเนาะเจ้ามหาชีวิตอืม
ค่ะ
อ่านะฮะเจ้ามหาชีวิตเลยนะครับ ก็คือขนาดชีวิตคนก็สามารถเอาได้
ก็ ใช่ค่ะทีนี้ไอ้คำว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์โอ้โหใครเป็นคนกำหนดคะนี้
แล้วยัง
<laughs> ต้องมานั่งแปลอีกทีหนึ่ง
อ่า ราชบัณฑิตของประเทศไทยนี่เก่งมาก นะครับ
<laughs> อ่าค่ะ
ครับ แล้วก็ต้องต้องต้องยกนิ้วให้นะครับ
อืม
เออผมอีกคำหนึ่งที่ผมชอบคือซอฟต์แวร์
อ่า
ละมุนพัน
ละมุนพันกับกระด้างพันฮาร์ดแวร์
อ่า <laughs> ฮาร์ดแวร์อีกต่างหากนะคือคือมันเห็นภาพเลยนะ อ่าละมุนพันเนี่ยโอ้ยใครก็อยากได้เนาะ
<laughs> สัมผัสแล้วมันละมุนนุ่ม
แต่ถ้าบอกว่าครุพันธ์จะอยากได้ไหมนะ
เออ
มันน่าจะหนักเนาะ
นะหนักเลยครุพันธ์
หนักแล้วก็แข็งกระด้างอะไรอย่างนี้นะครับ นั่นแหละก็เลย ก็เลยไปตั้งเป็นอะไรคุรุสภานะ
ค่ะ
อะไร เราก็ว่ากันไปนะครับแต่โลกนี้มันเป็นอย่างนี้เสมอนะครับก็คือว่าการที่จะฟอกได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่อำนาจ
เออ
ว่าจะเปิดให้หรือไม่
แต่อาจารย์ค่ะไม่มีใครใช้เลยค่ะละมุนพันกับกระด้างพัน
นะครับแล้วก็
<laughs> ไม่มีคนก็จะทับศัพท์ซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ก็เข้าใจกันเลยนะคะอ่าค่ะอืม
อ่าฮะก็ อ่าก็ใช้กันไปนะฮะก็สุดแล้วแต่อันนี้บังคับกันไม่ได้
ค่ะ อืม <laughs>
นะครับมีภาษาเป็นของตัวเองไม่ภูมิใจก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรนะฮะ
ค่ะ อืม
อ่าอังกฤษเนี่ยนะครับ เงินฟอกที่อังกฤษโดยเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งแสนล้านปอนด์
ค่ะ
เอาหลายๆหน่วยมาให้คิดนะฝึกสมองตั้งแต่เช้า นะครับเงินปอนด์หนึ่งแสนล้านปอนด์ลองคูณเข้าไปนะฮะมหาศาลมาก
อืม
มากกว่างบประมาณแผ่นดินของประเทศไทย
ค่ะ
นะครับนี่คือเงินฟอกเฉพาะในอังกฤษนั่นแหละครับเวลาใครไปซื้ออพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์หรือซื้ออะไรในอังกฤษอุ้ยอันนี้ขายชาติไหมเนี่ย
เออ
เออไม่เห็นออกมาถือป้ายเนาะ
ไม่เห็นแม่พูดเลยว่านี่ขายชาติไม่เอาเงินไปอ่ะเออ
อืม
อืม
เออเขาก็บอกว่าเออมันจะขายได้ไงคุณก็เอาเงินมาซื้อนะฮะ
อืม
แล้วอยากได้แผ่นดินคุณยกไปได้ไหมนะครับสำคัญที่สุดนะฮะคือวิธีคิดของคน
อืม ใช่ค่ะ
นะครับคือคือคุณคิดว่าคุณฉลาดหรือคุณไม่ฉลาด นะครับไม่อยากใช้อีกคำหนึ่งนะครับคุณฉลาดหรือไม่ฉลาดนะฮะในในโลกนี้อ่ะทำไมอเมริกาเขาเปิดรับคนทั้งโลกได้
อ่า
จริงไหมฮะ
อืม
แล้วทำไม สิงคโปร์เขาเขาเปิดรับคนรวยคนเก่งยิ่งคุณเป็นเจ้าของซอฟต์วงซอฟต์แวร์เนี่ยคุณมาตายที่สิงคโปร์ก็ได้ นะฮะ <laughs> ทำไมเขาเปิดอย่างนั้นได้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าคนยังมีจิตใจที่คับแคบนี่ก็จะคิดนะฮะอ้าวก็สิงคโปร์แผ่นดินเขาเล็กน้อยนิดเดียว <laughs> นะครับอ้าวถ้าอย่างนั้นแผ่นดินจีนเขาใหญ่กว่านั้น นะครับทำไมเขาให้เขตเศรษฐกิจพิเศษเต็มประเทศเขาเลย
อืม
นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องเปิดโลกทัศน์ให้มากขึ้นนะครับเรียนรู้โลกให้มากขึ้นแล้วก็ตามกระแสโลกให้ทัน
อือฮึ
นะครับอย่ามัวเมาอยู่แต่ว่าฉันจะแก้มาตรานั้นแก้มาตรานี้ <laughs> ผมว่าอย่างแรกประเทศไทยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
คือนักการเมืองต้องแก้ไขตัวเองก่อน
อืมแหมถูกใจค่ะอันนี้
นะครับอย่าไปแก้ไขกฎหมายเลยฮะ
นะ
คือคุณเขียนมาเนี่ยคุณก็เลี่ยงกันได้หมดเลย
อืม
นะฮะปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยผมสู้มาจะเป็นจะตายนะครับ สมัยผมเป็นนักศึกษาผมก็สู้มาจะเป็นจะตาย
อืม
นะครับอุ้ยเราได้ประชาธิปไตยเต็มใบเห็นไหมฮะนายกมาจากการเลือกตั้งประธานรัฐสภามาจากการเลือกตั้งได้มาหมดเลย
อืม
นะครับ <laughs> แต่มันก็เกิดสภาครอบครัว
เออ
นะฮะเมียอยู่สภาหนึ่งผัวอยู่อีกสภาหนึ่ง นะครับยังส่งลูกมาเป็นเลขานายกอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ
เอ อ อ่าฮะค่ะเห็นเห็นอยู่อืม
สารพัดเลยนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ปั้นกันเอานั่นแหละฮะเห็นไหมฮะสภาบ้านเราเขามีคำว่าลักหลับได้อีกต่างหาก
อืม อ๋ออืม
ครับ จำได้ใช่ไหมฮะอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะฮะก็คือลองนึกดูว่าสิ่งที่เรากำลังสู้กันอยู่ทุกวันนี้มันเกิดประโยชน์ของประเทศชาติหรือว่าเพื่อพวกคุณเอง
ค่ะ อือฮึ
นะฮะ
ค่ะ
ลองมองไปโลกมากกว่านั้นนะครับประเทศอื่นนะเห็นไหมทุกวันนี้เรายังคิดกันอยู่เลยว่าเดี๋ยวเวียดนามก็แซงแหละ
อืม
นะฮะเดี๋ยวเวียดนามก็แซงแล้วสมัยก่อนนี้เราห่างจากเวียดนามสามสิบกว่าปีสี่สิบปีนะฮะ
สามสิบสี่สิบปีใช่ค่ะ
ทุกวันนี้เอ้าอีกไม่เกินห้าปีเวียดนามแซงนะ นะครับ
อืม
ถ้าดู จี ดี พี กันจริงๆเห็นไหมฮะมันเป็นไปได้สูงเพราะอะไรล่ะฮะ เสถียรภาพทางการเมืองของเวียดนามเขานิ่งมาก นะฮะความต่อเนื่องในนโยบายเขาต่อเนื่อง แต่ประเทศไทยเราเนี่ยคือสู้กัน ในสภานี่แหละฮะในตัวหนังสือในตัวอักษรนี่แหละ นะครับก็คือไม่ใช่พวกไม่ใช่กลุ่มหรืออะไรเนี่ยมามองมาใหม่แล้วก็คิดว่าตัวเองเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอตัวเองทำผิดก็ปกปิดมิดชิดเลยอะไรเงี้ยนะฮะ คือนี่แหละฮะมันมันก็เลยทำให้เราเราเป็นเด็กที่ไม่ยอมโต นะครับแล้วสิ่งที่แวดล้อมเราอยู่ทุกวันนี้เนี่ยอย่าลืมนะฮะ ทุนจีนมาแล้ว ทั้งหมด และเป็นขบวนการใหญ่ นะฮะแล้วแก๊งจีนก็มาด้วย นะฮะตั้งแต่สีจิ้นผิงปราบ แก๊งอาชญากรทั้งหลายแหล่เนี่ย หนีออกมานอกประเทศกระสานซ่านเซ็นออกมาและพื้นที่ที่เขาอยู่ได้นานที่สุด และอยู่ได้อย่างถาวรคืออะไรล่ะฮะ ก็คืออาณาจักรที่เขาสามารถที่จะสร้างได้นั่นคือคำว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะฮะใครอย่ามาแตะต้องชนะฉันเช่าและเก้าสิบเก้าปีนะครับต่อได้ยี่สิบครั้งครั้งละยี่สิบปีก็ลองคูณดู นะฮะนี่ยังเกรงใจนะคือผมบวกลบคูณหารออกมาแล้วมันได้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าปี
อืม
ค่ะ
แล้วจะเหลือไว้ทำไมหนึ่งปีนะฮะให้มันครบไปเลยนะตัวเลขกลมๆไปเลยห้าร้อยปีอะไรนี้นะฮะคิดดูนะฮะห้าร้อยปีเนี่ยอยู่กี่
อืม ค่ะ
generation
อืม
นี่แหละครับทำไมสีจิ้นผิงบอกว่า going out ออกไปเถิด
อืม
นะครับมีลูกให้เยอะๆเถิด นะครับเทคโนโลยีเรามีแล้วทุนเรามีแล้วเพราะฉะนั้นคนจีนเนี่ยจะมีมากเท่าไหร่เนี่ยก็ไปอยู่ได้ทั่วโลก
อืม
นะฮะแล้วสามารถอยู่ได้เพราะทุนหนา แล้วที่สำคัญก็คือว่าไอ้พวกที่มาก่อนเนี่ย คือพวกที่ถูกปราบจากจีน เห็นไหมฮะผมให้ตัวเลขไปเมื่อวานเนี่ยนะครับก็คือสีจิ้นผิงตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ย จับอาชญากรขังคุกแล้วเนี่ยเกือบสิบห้าล้านคน
ค่ะ
แล้วหนีกระสานสั้นเซนออกมาข้างนอกเนี่ย เกือบสามแสนคนฮะ
อืม
แล้วสามแสนคนนี้เนี่ยมีอยู่สามแก๊งใหญ่
อืม
นะครับ มาอยู่แถวบ้านเรา
อืม
อ่าจำได้ไหมที่ผมบอกว่าในกัมพูชาที่หลังจากฮุนเซนปราบเนี่ยแก๊ง สิบสี่ เค
อืม
นะครับอีกแก๊งหนึ่งเขาเรียกว่าแก๊งแก๊งอู่นะครับอีกแก๊งหนึ่งเขาเรียกว่าแก๊งธง สามแก๊งมาเต็มชายแดนและ ที่จับกันในเมืองไทยเนี่ย ก็เป็นหนึ่งใน สิบสี่ เค
อืม
นะครับในภาษาจีนเขาจะเรียกแก๊งเหล่านี้ว่าซานเหอหุย
อืมซานเหอหุยอืม
นะฮะก็คือสามประสาน
อืมฮึอืม
นะสามประสานทั้งโลกนี้เป็นของเรา
แปลมันดูดีนะ
นะครับ
คำแปลดูดีใช่
อ่าอย่างแรกคือคำว่าเทียน
ค่ะ
คือสวรรค์
เทียนคือสวรรค์อ่าฮะค่ะ
นะครับอย่างที่สองคือสุย
สุยสุยคือ
คือน้ำ
น้ำอืม
อันที่สามคือ กัว
กัว
แผ่นดิน
ดินอืม
นะครับเป็นของเราทั้งหมด
อืม
เพราะนั้นมังกรจีนออกไปตะงานแบบพูดผ่านได้ทั่วโลกนะครับสัปดาห์หน้าเรามาเจาะกัน
เรามาต่อกันนะคะโอ้อาจารย์
ค่ะสัปดาห์
ว่า
ก็
นี้ขอบพระคุณมากค่ะ
แก๊งจีนน่ากลัวขนาดไหน
ใช่ค่ะน่ากลัวจริงๆเอาละค่ะอาจารย์
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ด้วยความยินดีครับสวัสดี
รักษาสุขภาพ